สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพอกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 อากาศยังคงเย็นต่อเนื่องนะครับบางพื้นที่อาจจะมีอากาศหนาวส่วนยอดภูนั้นยังคงมีอากาศหนาวต่อเนื่องคือกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับอากาศที่เปลี่ยนแปลงตัวการสำคัญเกิดจากอีหยังเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับจะเห็นว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานั้นความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศที่เย็นนะครับมีอุณหภูมิต่ำยังคงปกคลุมอยู่แต่มีกำลังอ่อนลงนะครับเฮ็ดให้พื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นนะครับได้ในหลายพื้นที่และก็บางจุดนะครับอุณหภูมิจะขยับสูงขึ้นแต่อาจจะมีบางจุดที่อุณหภูมิลดลงไปหรือว่าทรงๆตัวนะครับแต่ในภาพรวมอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานี่ยังคงเป็นเกณฑ์ของอากาศเย็นเป็นส่วนใหญ่นะครับในกลางวันนะครับในช่วงกลางเว้นอาจจะอุณหภูมิสูงเกิน30องศาขึ้นไปนะครับภาพถ่ายดาวเทียมที่เห็นอยู่นี่ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงเป็นช่วงที่ยังบ่มีเมฆเกิดขึ้นในช่วงนี้ฝนก็ยังบ่มีในช่วงนี้นะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าสิเป็นจังไดเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันในข่าวรอบใหม่นะครับมาเบิ่งในภาพรวมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนโดยข้อมูลที่พยากรณ์อากาศของเช้าวันที่2กุมภาพันธ์ไปจนถึงเช้าวันที่3กุมภาพันธ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 16-21 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสยอดภูยังคงมีอากาศหนาวอยู่นะครับส่วนยอดภูสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องการที่ไปเที่ยวในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์อากาศที่หนาวบ่ถึงกับหนาวจัดก็กำลังดีนะครับส่วนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ราบทั่วไปนะครับอากาศในช่วงนี้ยังคงมีการสะสมตัวของฝุ่นละอองค่อนข้างหลายนะครับอยู่ในเกณฑ์ของ ลมที่พัดเข้ามากับประมาณ12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับการสะสมของฝุ่นละอองเนี่ยหลายก็จริงนะครับแต่ว่าลมที่มีความแรงในระดับนี้นะครับเฮ็ดให้เกิดการสะสมบ่ถึงขั้นอันตรายกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่จังใดก็ตามการที่สิลดฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันนะครับพี่น้องต้องช่วยกันร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับในการลดการเผาฟางเผาอ้อยหรือว่ากิจกรรมที่บ่จำเป็นหรือว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงในการเผาขยะสิ่งต่างๆนะครับเพื่อสภาพอากาศของพวกเราเองนะครับที่สิได้หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายเรามาอัปเดตข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเบิ่งว่าลักษณะอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงจังใดหลังจากเราได้รวบรวมข้อมูลและก็สิมาพยากรณ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันในช่วงบ่ายนะครับสำหรับเช้านี้นะครับพอกันแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน